อ่า จังซั่นเลยเฮาอย่าเป็นส่วนหนึ่งในการอกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ บุญตัวนี้นะ เพราะว่าในทางพระพุทธศาสนาเพิ่นก็สอน บุตรควรกระทำต่อบิดามารดา ห้าประการ หนึ่ง เพิ่นเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงเพิ่นตอบ สอง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแทนเพิ่นนะ สาม รักษาดำรงวงศกุลไว้ สี่ เฮ็ดตนเองให้เหมาะสมกับผู้ที่เป็นทายาทของเพิ่น อันที่ห้าจึงว่าถือกับบุญนี่เลย เฮ็ดบุญหาตอนที่เพิ่นตายไปแล้ว นี่ ห้าประการนี่บุตรควรกระทำต่อบิดามารดา หนึ่งเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงเพิ่นตอบยังไงมีเลี้ยงกายและเลี้ยงใจเลี้ยงกายคือตอนเพิ่นมีชีวิตอยู่หาข้าวน้ำซ้ำปลาอุปถัมภ์ประทางให้เพิ่นกิน เลี้ยงใจประพฤติตนเองให้ดีตั้งอยู่ในศีลในธรรมบ่ทำให้คนอื่นเพิ่นก็ดีใจแล้วพ่อแม่น่ะบ่ได้ขอหยังหลายเนี่ยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแทนเพิ่นคือใหญ่มาแล้วต้องเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นโอแม่นใหญ่อายุสิบเอ็ด สิบสองปีนึ่งข้าวก็บ่เป็นล้างถ้วยก็บ่ได้ลิ้นแต่เกมกดแต่โทรศัพท์อยู่อันนั้นบาปบักใหญ่แม่ออกอ่าอันที่สามจึงว่ารักษาดำรงวงศ์ตระกูลเพิ่นก็คือประพฤติตนเองให้ดีเบิ่งแยงครอบครัวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดด้วยความสุจริตอ่าบ่แม่นไปทำให้ดำรงวงศ์ตระกูลคือพ่อแม่ดีมาลูกผัดเฮ็ดในทางที่บ่ดีเช่นว่าเฮ็ดธุรกิจค้าขายก็ดีพ่อแม่เฮ็ดในทางสุจริตแต่ลูกผัดอยากได้เงินหลายอยากไปสั่งกะคือไปเฮ็ดบัดนี้เฮาเอาเนื้อหนังมังสังที่เพิ่นให้มาไปกระทำนั่นแหละคือการทำลายวงศ์สกุลแต่ถ้ารักษาคือต้องเฮ็ดตัวเองให้มันดีเฮ็ดอาชีพที่สุจริตอันที่สี่จึงว่าเฮ็ดตนเองให้เหมาะสมกับความเป็นทายาทคือต้องมีวิสัยทัศน์กว้างไกลมีความตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมเบิ่งกว้างเห็นไกลก็คือพัฒนากิจการของพ่อแม่ให้ดียิ่งๆขึ้นไปโดยอาชีพอันสุจริตผุดผ่องโดยความตั้งอกตั้งใจให้สืบทอดฮอดลูกหลานเหลนหลอดต่อๆไปอันสุดท้ายจึงว่าเมื่อเพิ่นล้มเสียหายตายเสียจากไปแล้วเฮ็ดบุญให้กุศลหาระนึกนึกถึงเพิ่นบ่แม่นว่าพ่อแม่ตายไปยังบ่ทันฮอดมื้อตัดกรรมตัดเวรกันล่ะบางแห่งมันเป็นได้แต่บ้านเฮาบ่เป็นนี่ดีบ่ให้เฮ็ดเด้อตายไปยังบ่ทันเผาซ้ำมาเด้อเฮ็ดพิธีตัดกรรมตัดเวรเด้อเบิ่งแหน่นั่นน่ะศพก็ยังกึ่งเดิงอยู่สิตัดเพิ่นทิ่มล่ะหั่นน่ะถึงแม้นว่าเผาไปแล้วเฮาก็บ่ควรตัดควรระนึกอยู่ในใจเสมอพระพุทธเจ้าเพิ่นว่านิมิตตังสาธรูปนังกตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูฮู้บุญคุณนั่นน่ะต่อพ่อต่อแม่คือสัญลักษณ์ของคนดี ຢາກຮູ້ວ່າຜູ້ໃດດີ ເບິ່ງທີ່ຄວາມກະຕັນຍູນີ້ ບໍ່ຕ້ອງເບິ່ງໝ່ອງອື່ນ ຄຳເວົ້າຜູ້ໃດກໍເວົ້າໄດ້ ໜ້າທີ່ການງານຜູ້ໃດກໍເຮັດໄດ້ ຜູ້ໃດກໍສະແດງໄດ້ຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າຄວາມກະຕັນຍູຈິງໃຈຕໍ່ພໍ່ຕໍ່ແມ່ມັນສະແດງບໍ່ໄດ້ ຖ້າເຮັດດີກໍຕ້ອງຮູ້ວ່າເປັນຄົນດີແນ່ນອນ ອ່າ ຊິເສແສ້ງຈັ່ງໃດ ເສແສ້ງພໍ່ແມ່ກໍຮູ້ ຮະ ວ່າຊິເສແສ້ງໃສ່ພໍ່ໃສ່ແມ່ເຈົ້າຂອງມັນກໍເກີນໄປໄດ້ເນາະ ຈຶ່ງວ່າເບິ່ງທີ່ຄວາມກະຕັນຍູກະຕະເວທີ ຖ້າຢາກຮູ້ວ່າຜູ້ໃດດີຫຼືຜູ້ໃດຊົ່ວ ຢາກຮູ້ວ່າຜົວດີ ເບິ່ງຜົວເຮົາກະຕັນຍູຕໍ່ພໍ່ຕໍ່ແມ່ເຮົາບໍ່ ແມ່ອອກເຮົາເບິ່ງເດີ້ ຊິຫາຜົວນະແມ່ອອກພ້ອງ ອ່າ ຜູ້ບ່າວເຮົານັ້ນນະ ມັນດີຕໍ່ພໍ່ຕໍ່ແມ່ຕໍ່ຄອບຕໍ່ຄົວຢູ່ບໍ່ ບໍ່ແມ່ນວ່າດີຕໍ່ຕໍ່ເຮົາຢ່າງດຽວ ຖ້າດີຕໍ່ຕໍ່ເຮົາຢ່າງດຽວເນາະ ຢ່າໄປເຊື່ອ ອັນນັ້ນເຂົາຄິດຕົວະເຮົາຊື່ໆ ເຂົາເອົາໃຈເຮົາຊ່ວງໂປຣໂມຊັນຊື່ໆ ເອີ ກໍເລີຍເອົາໃຈ ເພື່ອຢາກໄດ້ສິ່ງໃດສິ່ງໜຶ່ງຈາກເຮົາ ແມ່ອອກພໍ່ອອກຄືກັນ ເບິ່ງເມຍ ຢາກຮູ້ວ່າເມຍດີຕ້ອງເບິ່ງວ່າມີຄວາມກະຕັນຍູກະຕະເວທີຕໍ່ແມ່ຕົນເອງບໍ່ ແລ້ວມາເບິ່ງທີ່ແມ່ເຮົາພ້ອມ ເບິ່ງງ່າຍໆ ຖ້າເຮົາຮູ້ວ່າຜູ້ໃດເປັນຈັ່ງຊັ້ນ ຂີ້ຮ້າຍທ້າຍເປກໍຢ່າແມ່ອອກດີປານນັ້ນเลยฮิเอา พอออก ອ່າ ກໍດ້ວຍຄວາມຮັກນຳນັ້ນແຫຼະເນາະ ເອີ ฮิเอากัน เพื่อความดีความงาม แล้วด้วยความฮักความแพงนั่นล่ะ เอากัน ต้องเบิ่งจังซั่น บ่แม่นว่าเบิ่งแต่ความฮักอย่างเดียว เพราะว่าการสร้างครอบครัวมันยากได้แม่ออกนะ อันนี้คือความกตัญญู มื้อนี้แหละคือมื้อแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที.